สวัสดีค่ะ เด็กๆชั้นม สอง นะคะ เรามาต่อกัน ep สอง เรื่องรูปแบบและแนวคิดในงานทัศนศิลป์นะคะ การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับเส้น เป็นการนำเส้นในลักษณะต่างๆ เช่นเส้นตรง เส้นโค้ง เส้นคด เส้นคลื่น เส้นฟันปลา เส้นยาว สั้น เส้นระนาบ เส้นดิ่ง มาประกอบกันให้เกิดความสัมพันธ์ นิ่งสงบ ก่อนทำรูปประติมากรรมศิลปินเขียนแบบร่างจากรูปคนอื่น ทำให้เส้นดูเรียบง่ายไม่แสดงลักษณะละเอียดของกล้ามเนื้อและความเป็นจริง เนี่ยเห็นไหมมันจะดูตามภาพนะคะเด็กๆ เห็นไหมเงียบสงบยังไงแม่น้ำมีการเคลื่อนไหวเล็กน้อยคือต้นหญ้า การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับน้ำหนัก คือการใช้น้ำหนักที่มีความสว่างและความมืดหรือความอ่อนแก่ของสี จากสีขาว สีเทา สีดำ นำมาประกอบกันในลักษณะต่างๆ การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับสี คือการสร้างผลงานศิลปะที่นำคุณคุณลักษณะของสีอันเป็นทัศนธาตุที่มีคุณสมบัติครบถ้วนทุกประการหรือทุกชนิดมาประกอบกัน เพื่อแสดงถึงอารมณ์ การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับพื้นผิวคือ การสร้างผลงานศิลปะโดยนำพื้นผิวที่สามารถสัมผัสจริง หรือการสร้างสรรค์พื้นผิวที่ให้เกิดตามความรู้สึกมาประกอบกันนะคะ ดูภาพนะคะ มีแบบเหมือนจริงตามธรรมชาติ กับพื้นผิวของจากการปะติดวัสดุ การจัดองค์ประกอบแบบสมมาตรและอสมมาตร สมมาตร หรือการจัดวางภาพผลงานศิลปะที่มีความสมมาตรทั้งทางด้านซ้ายและขวา อสมมาตร ภาพทางด้านซ้ายและขวาจะมีความแตกต่างไม่เหมือนกัน ดูเห็นไหม ดูอันไหนเป็นสมมาตรและอสมมาตร การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับดุลยภาพหรือความสมดุล ความสมดุลในธรรมชาติมีสองวิธีคือ เกิดจากการถ่วงดุลของน้ำหนักหรือความขัดแย้ง เกิดจากการรวมตัวการซ้ำๆ การความเคลื่อนไหวที่เกิดจากรูปทรงและเนื้อที่ว่างมีสามลักษณะได้แก่ พลังความเคลื่อนไหวที่สับสนรุนแรง พลังความเคลื่อนไหวที่มีการปะทะกันจนเกิดสมดุล พลังความเคลื่อนไหวที่ผ่อนคลาย ความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งใดปรากฏอยู่ในที่ว่างและเกิดปฏิกิริยาความเคลื่อนไหวขึ้น การจัดองค์ประกอบเกี่ยวกับความเคลื่อนไหว ความเคลื่อนไหวจากธรรมชาติ ความเคลื่อนไหวจากวาดเส้น ความเคลื่อนไหวจากงานออกแบบกราฟิก รูปคนนิ่งและเคลื่อนไหว อ่าหน้าสุดท้ายแล้วนะเด็กๆ การจัดองค์ประกอบโดยการใช้รูปร่างและรูปทรงมาประกอบ เช่น รูปร่างธรรมชาติ ดูซิมีอะไรต้นไม้กับช้าง รูปร่างอิสระตามจินตนาการ คือเราวาดอะไรก็ได้เนี่ย มีอะไรบ้างเนี่ยปลาหมึกเหรออันกลาง รูปร่างเรขาคณิตก็จะเป็นสามเหลี่ยมวงกลมสี่เหลี่ยมนะคะ อ่า วันนี้ม สอง เราจบกันแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ บ๊ายบายค่ะ